สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องบักบ้านนอกนะครับ วันนี้เราจะมานำส่งแฟลชไดรฟ์ที่บันทึกเสียง บันทึกเสียงของแมงแมงกะชอนนะครับผม เสียงสำหรับล่อแมงกะชอน วันนี้ก็มีพี่นพดลอยู่โคราชนะครับ สั่งมา หนึ่งอันนะครับผม วันนี้ก็จะทำการนำส่ง แต่ว่าก่อนนำส่ง ก็จะให้ดู อุปกรณ์ก่อน เป็นเป็นแฟลชไดรฟ์ มีห่วงให้ มีห่วงให้นะครับ เป็นเหล็กนะ เป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กนะครับ อันนี้พับได้ เป็น เป็น เป็นตัวล็อก เป็นแก๊กล็อกครับ มี มันจะมีรู้สึกว่าจะเป็นสองขั้น นะครับ อ่า แล้วก็นี่ ครับ เก็บ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมา test ให้ดูด้วยครับผมว่า อ่า เราอัพเสียง อัพไฟล์เสียงเข้าไปแล้วมันจะใช้ได้จริงไหม อ่า เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ นี่อันนี้คือเตรียม เตรียมไว้ละ เดี๋ยวเราเสียบ เดี๋ยวเราเสียบเข้าไปดู ไปดูเลยครับ เดี๋ยวเราเพิ่มเสียง นะครับ อ่า นะครับ เสียงใช้ได้ครับ อันนี้เราเปิดนิดเดียวนะ เดี๋ยวเบาเสียงนิดนึงก่อน เวลาใช้เราใช้แค่เสียงแหลมนะครับผม อย่างเสียงอย่างอื่นปิดให้หมดเลยครับ เร่งแค่อันนี้ปิดหมดแล้วนะ อ่า ปิดหมดแล้ว เดี๋ยวเราเร่ง เร่งแค่เสียง เสียง เสียงตัวหลักก็พอ เสียง อ่า ที่ว่า volume volume ตัวหลักก็พอ อันนี้ปิด เดี๋ยวเร่งให้ดู อ่า โอเคครับ ใช้ได้ปกติ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปนำส่งนะครับผม เอาไปส่งให้กับพี่นพดลโคราชนะครับ อ่า เมื่อสักครู่ยังอธิบายไม่หมดนะครับ อ่า ไฟเสียงที่ผมได้อัพ อัพลงไปในแฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับ มีความยาว แปด ชั่วโมง อ่า ลูกค้าท่านใดที่สั่งไปแล้วกลัวว่าเล่นครบ แปด ชั่วโมงแล้ว อ่า เสียงจะหยุดเล่นไหม อันนี้คือไม่หยุดเล่นนะครับเพราะว่าตามระบบ ยู เอส บี ถ้าเกิดแฟลชไดรฟ์นั้น มีไฟเสียงแค่เสียงเดียว เขาก็จะเล่นวนไปเรื่อยๆครับ อ่า อันนี้เป็นไฟเสียง <coughs> ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายสำหรับมืออาชีพ ผมลองมาหมดแล้วนะครับว่า ลองใช้มาหลายเสียงแล้ว จะมีเสียงอันนี้ครับที่ว่าดีที่สุด ลงดีที่สุด ถ้าพื้นที่บ้านใคร มีแมง มีแมงกระชอน แมงกระชอนนะครับ ลงแน่นอนครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมรับประกันเลย อ่า แล้วถ้าเกิดท่านใดสนใจ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ อ่า ติดต่อมาได้ที่ อ่า แอปบ้านเขียวนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ครับ เดี๋ยวที่หน้า ที่หน้าจอก็ได้ครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมไปส่งของให้ลูกค้าก่อน ขอบคุณครับ อ่าส่งเรียบร้อยนะครับผม อ่าแฟลชไดร์เสียงล่อแมงแมงกระชอนอ่าของพี่นพดลโคราชครับ เรียบร้อยครับจัดส่งแล้ว